ลาชเทวธิดา ลาชเทวธิดาเฝ้าไร่ข้าวสาลี เมื่อเห็นพระมหาอริยกัสสปะเดินทางมา มีศรัทธาเลื่อมใส เข้าไปในท้องนา ไปเอาข้าวตอกที่ตัวเตรียมเอาไปไว้สำหรับรับประทานในเวลากลางวัน เอาออกมาคอยอยู่ พอพระคุณเจ้าพระมหาอริยกัสสปะมาใกล้ ติฏฐ ภนฺเต นิมนต์โปรดก่อนเจ้าค่ะ พระมหาอริยกัสสปะก็รออยู่ นางก็เอาข้าวตอกยกมือขึ้นทูลศีรษะ แล้วขออาราธนาพระคุณเจ้าเปิดบาตร พระคุณเจ้าก็เปิดบาตร นางใส่ข้าวตอกลงไปครึ่งขัน ท่านก็ปิดบาตร พอครึ่งขันก็ปิดบาตรเสียแล้ว นี่เขาเรียกว่ารู้จักประมาณในการรับ เขาให้ละก็รับเรื่อยเปื่อยไปมันก็เดือดร้อนนะสิ เขาก็รับประทานเหมือนกัน ให้เขาครึ่ง เอาครึ่ง เอาข้าวตอกครึ่งเดียวปิดบาตรทันทีเสียแล้ว นางนั้นนั่งลง ยกมือขึ้นไหว้ ปรโลกังสังคหังกโรถะ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าโปรดฉันข้างหน้าเถิด โลกนี้อย่าโปรดเลย โปรดโลกหน้าด้วยเถิด พระมหาอริยกัสสปะก็เปิดบาตร นางใส่ข้าวตอกหมดดีอกดีใจปลื้มอกปลื้มใจ พระมหาอริยกัสสปะท่านรับข้าวตอกแล้วท่านก็เลยไป เดินทางไปตามคันนา นางก็ตามส่งพระผู้เป็นเจ้ามหาอริยกัสสปะ ไปถึงคันนาตอนหญ้ารกปกคลุม อสรพิษมันอยู่ในที่นั้น พระมหาอริยกัสสปะเดินไปข้างหน้ามันก็ไม่ได้กัด ต่อเมื่อนางเดินผ่านไป มันก็ออกจากปล่อง ขบเอาแข้งนางล้มลงณที่นั้น สุตตปะพุทโธวิยะ ดุจดังราวกับว่าตื่นจากหลับ สุวรรณวิมาเนอุปัชชิ ก็บังเกิดในวิมานทอง ห้อยย้อยไปด้วยสายข้าวตอกในชายวิมานงดงามยิ่งนักหนา เมื่อลมทิพย์พัดมาอ่อนๆดังประหนึ่งปัญจางคะดุริยางค์ ดนตรีไพเราะสนอสนานประสานเสียง นางก็นึกแต่ในใจว่า โอ้ เรามาเกิดนี้ด้วยกุศลอันใด ก็รู้ว่าได้ถวายข้าวตอกแก่พระมหาอริยกัสสปะจึงได้มาเกิด งูกัดเข้าล้มตายอยู่ตรงนั้น ซากศพยังปรากฏอยู่นั่น เราจะต้องแก้ไขสมบัติของเราให้ตั้งมั่นต่อไป ทำบุญนิดหนึ่งเท่านี้ได้สมบัติมากมายขนาดนี้ กลัวจะไม่ตั้งมั่นสิ้นกาลนาน คิดดังนั้นแล้วเวลารุ่งเช้าของมนุษย์โลก นางก็ถืออาถาดทองกระเช้าทอง ลงมาสู่วิหารที่อยู่ของพระมหาอริยกัสสปะ มาปฏิบัติปัดกวาดปูลาดอาสนะ ตั้งน้ำใช้น้ำฉันไว้เรียบร้อยสำหรับพระมหาอริยกัสสปะ พระมหาอริยกัสสปะกลับจากบิณฑบาต เอ๊ะ นี่ใครมาปฏิบัติอยู่นี่ จะเป็นภิกษุหนุ่มหรือสามเณรหนอ รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง นางก็มาทำดังนั้นอีก ทำเสร็จแล้วก็กลับไป เอ๊ะ นี่จะเป็นภิกษุหนุ่มหรือสามเณรหนอมาทำ พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งพระผู้เป็นเจ้าไปครึ่งเวลาเท่าที่เคยไป แล้วกลับมาดูที่วิหารมองไปในช่องดาน โอ้ สว่างโล่ง แสงสว่างอะไรนะ่ะ นางลาชเทวธิดาตอบว่าหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันเองน่ะคือใครล่ะ หม่อมฉันคือลาชเทวธิดาผู้เป็นอุปถากของพระคุณเจ้า อุปถากของเราไม่มีนะลาชเทวธิดา พอเปิดประตูเข้าไปพระคุณเจ้าก็ไต่ถามว่า วานนี้เจ้ามาทำหรือ วานซืนนี้เธอก็มาทำหรือ นางก็ตอบรับตามตรงทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อแต่นี้ไปไม่ได้หนา เราอยู่ผู้เดียว เจ้าถึงจะเป็นกายทิพย์ ก็เป็นผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้ชาย ทางพระพุทธศาสนามีวินัยบัญญัติห้ามนัก ทว่าปฏิบัติกันสองต่อสองเช่นนี้แล้วก็ นานต่อไปภายภาคเบื้องหน้า พระธรรมกถิกาจารย์ขึ้นธรรมาสน์ ถือพัดวานวีชินี จะยกกัสสปะนี้ขึ้นเป็นตัวอย่างว่าทำชั่วร้ายในศาสนานา ผิดธรรมผิดวินัย ท่านจงออกไปเสียเถิดอย่าปฏิบัติเราเลย พระคุณเจ้า ขอได้กรุณาหม่อมฉันเถิด ขอให้สมบัติของหม่อมฉันตั้งมั่นต่อไป สมบัติที่ได้นั้นเพราะอาศัยบุญบารมีของพระคุณเจ้า ไม่ได้ ออกไปเสียเถอะ นี่จะเป็นตัวอย่างเสียหายในทางพระพุทธศาสนา นางก็อยู่ไม่ได้ก็ร้องไห้ เสียงร้องไห้ได้ยินเข้าไปในโสตของพระบรมศาสดา พระองค์ทรงสงเคราะห์ แสดงพระกายให้ปรากฏต่อหน้านางลาชเทวธิดานั้น นางจะเหาะไปทางไหนพระองค์ก็เทศนาเรื่อยไปต่อหน้านาง นางก็ได้ยินเรื่อยไป กำลังเหาะนั่นแหละ ฟังเทศเรื่อยไป นางได้สำเร็จมรรคผลสมมาตรปรารถนาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา นี่เป็นปุพเพกตปุญญตา นางได้กระทำความดี ได้ถวายข้าวตอกแก่พระมหาอริยกัสสปะ แล้วงูกัดตาย ไปเกิดในดาวดึงส์เทวโลก ก็เพราะสำเร็จด้วยบุญที่ตัวได้กระทำไว้ในชาติก่อนภพก่อน อาศัยบุญที่ตัวได้กระทำไว้แล้วจึงได้ไปเป็นเทวธิดา ก็มุ่งมา่ปรารถนาจะทำสมบัติให้ตั้งมั่น ก็ได้สมมาตรปรารถนา อุตส่าห์ไปปฏิบัติพระมหาอริยกัสสปะ พระบรมศาสดาจึงได้ทรงอนุเคราะห์ให้ได้สำเร็จมรรคผลสมปรารถนา โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง มงคลกถา วันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2496